อ่า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ มาตั้งแม่แล้วกันเนาะ หรือว่าถ้าจะซื้อทั้งทีเนี่ย จะเสียเงินซื้อทั้งทีนะคะ ก็เลือกให้มันดีๆไปเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ บอนหูช้างด่างเหลืองก็ราคานะคะ จับต้องได้แล้ว ฉะนั้นถ้าจะซื้อนะคะ เราอย่ามัวแต่ซื้อต้นราคาแบบโหประหยัดประหยัดนะคะ ถ้าเราจะซื้อให้เขาให้ลูกด่างตลอดนะคะ หรือว่าให้ลูกดีให้ไข่ดีไม่มีหลุดเลยเนี่ย ต้องเลือกยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่ฝนใช้ เอ่อ เอาไว้ตั้งแม่หรือว่าเป็นไม้แบบไม้คุยนะคะ ไว้คุยกับเขาว่าเรามีอะไรเงี้ยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นตั้งแม่นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะโตช้ามาก เนื่องจากว่าเขาด่างเยอะนะคะ อ่า จะด่างเยอะแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ ฝนจะเลี้ยงแดดร้อยช่วงเช้า แล้วพอช่วงเวลาประมาณเนี้ยสายๆเนี่ย เขาก็จะเริ่มเป็นร่มลำไรนะคะ สำหรับวิธีการเลือกนะคะ เราจะต้องเลือกบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ให้เขา เอ่อ ด่างกระจายกระจายนะคะ สเตียแบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ นอกจากจะดูที่ลายใบแล้ว ให้มาดูที่ก้านด้วย อ่า ก้านใบนะคะ จะต้องเป็นแบบเนี้ย นี่นะคะ เห็นไหมว่าเขาจะออกลายนะคะ ที่ก้าน ก้านใบของเขาเนี่ยจะเป็นลายๆแบบนี้เลย เวลาเราเลือกต้องเลือกแบบนี้นะคะ ที่เขาแบบลายเป็นบาร์โค้ดเลยนะคะ ที่กระถางอย่างเงี้ย ที่ก้าน ที่ก้าน ต้องเลือกแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เราถึงจะได้แม่พันธุ์ที่ดี รับรองว่าแบบเนี้ยให้ไข่นะคะ ได้ดีมาก ถึงจะโตช้า อ่ะ แต่ว่าแบบนี้นะคะ จะมีข้อเสียคือโตช้า แต่ให้ไข่ได้ดีมาก คือไข่ของเขาเนี่ยจะไม่มีหลุดเขียวเลย ยังไงนะคะ ต้นเนี้ยให้ไข่มาก็จะด่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีสิบใบก็ด่างสิบใบเลยอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะโตช้านะ ไม้แบบนี้นะคะ จะโตช้า แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ไปดูเลยว่าบอนกระ เอ่อ หูช้างด่างเหลืองนะคะ ของเพื่อนๆที่บ้านเป็นยังไงนะคะ ถ้าต้นเขียวๆมาแบบนี้นะคะ ใบมักจะเป็นลักษณะแบบนี้คือไม่ค่อยด่าง พอเขาไม่ค่อยด่างเนี่ย เวลาให้ลูกมานะคะ อ่า ดูลูกเลย ให้ลูกมาลูกก็จะเขียวนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะด่างถามว่ามีไหมมี แต่ว่าน้อยนะคะ คืออย่างสิบใบเนี่ยอาจจะให้ไข่ด่างนะคะ มาสักหนึ่งใบ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ส่วนต้นนี้ล่ะ อ่ะ ต้นนี้นะคะ ด่างนะคะ ด่างทั้งสองใบเลย ด่างนะคะ แต่ว่าเขาจะด่างแบบว่าสีเหลืองเนี่ยไม่ค่อยจัดนะคะ สีเหลืองไม่ค่อยจัด ใบเขาเนี่ยจะออกโทนเขียวมากกว่า ส่วนสีเหลืองที่ติดด่างนะคะ ก็จะไม่ได้ เอ่อ จะไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ ไม่เข้มนั่นเอง เพราะอะไรเรามาดูที่ก้านใบ นี่นะคะ อันนี้คือก้านใบของเขานะคะ ลำต้นของเขานั่นเอง อ่าเห็นไหมว่าไม่เป็นบาร์โค้ดเลยนะ แถมจะออกโทนเขียวๆด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ นี่นะคะ จะออกโทนเขียวๆแบบนี้เลย ถามว่ามีเส้นด่างไหม มี แต่เป็นยังไง อ่า เดี๋ยวมาดูทางนี้นะคะ เส้นด่างมีนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นเส้นแบบบางๆนะคะ เนี่ย เส้นเนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะเป็นเส้นบางๆ มีเส้นด่างแต่เป็นเส้นบางๆ บางมากๆเลยแบบเนี้ย เราก็สามารถนำมาเลี้ยงได้แบบเนี้ยจะโตเร็วนะคะ ให้ลูกเก่ง แต่ว่าลูกเนี่ยมีโอกาสให้ไข่ด่างเนี่ยแค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โดยเฉลี่ยนะ โดยเฉลี่ยผมไม่ได้ฟันธง แต่ว่าอันเนี้ยคือโดยเฉลี่ยแล้วเขาจะให้ลูกด่างประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด่างมากด่างน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละใบไม่ ไม่สามารถบอกได้ ถ้าเป็นลายด่างแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้ด่างนะเห็นไหม เป็นเส้นๆนะคะ แต่ว่าเขาจะเส้นไม่ค่อยชัด อ่า ถ้าเส้นไม่ค่อยชัดแบบเนี้ย ที่ใบเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าจะไม่จัด ในขณะที่ถ้าเป็นแบบจะจัดเลย อ่ะ เรามาดูอีกทีนึง เนี่ยเหลืองจะจัดเลยจะสีเข้มแบบนี้เลยนะคะ นะ จะสีเข้มเลย สีเหลืองของเขาจะเข้มเลย ถ้าเข้มเลยแบบนี้ค่ะ รับรองว่าให้ลูกนะคะ ยังไงก็ดี ยังไงก็สวย เอามาตั้งแม่ได้นะคะ โอเคว่าเขาจะโตช้าหน่อย แต่ว่ายังไงก็ให้ลูกไม่มีหลุดค่ะ นี่นะคะ วิธีการเลือกบอนหูช้างด่างเหลือง และวิธีการเลี้ยงนะคะ สำหรับเทคนิคการเลี้ยงของฝนเนาะ ก็คือตอนช่วงแรกๆนะคะ ที่ได้มาฝนก็เอาเขามาออกแดดนะคะ ก็ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีใบไหม้บ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติของไม้ที่แบบว่าตอนแรกอยู่ เอ่อ ในพื้นที่แดดไม่จ้านะ พอเราเอามาเลี้ยงแดดเช้านะคะ เขาก็จะมีใบไหม้บ้างเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่มีปัญหานะ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นไหมคะ ใบใหม่ๆนะคะ ที่ออกมาก็จะดีขึ้นละ ไม่มีปัญหาเรื่องช้ำหรือว่าเรื่องเสียนะคะ ไม่มีปัญหาใบไหม้ และฝนนะคะ ขอแนะนำเลยว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เลี้ยงบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ควรที่จะเลี้ยงให้เขาโดนแดดนะ อย่างน้อยๆครึ่งวัน เพื่อที่เขาเพื่อที่จะให้เขานะคะ ขับสี ขับสีด่างนะคะ ออกมาให้ชัดแล้วก็สวยขึ้น ส่วนวิธีการให้ปุ๋ยนะคะ ของฝนเนี่ยจะให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินด้วย ปุ๋ยทางดินนะคะ ฝนจะให้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สิบหก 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 ส่วนปุ๋ยทางน้ำนะคะ ก็ให้ทั้งน้ำหมัก ให้ทั้งอาหารเสริมอาหารรองนะคะ แคลเซียมโบรอนเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่าเป็นไม้ที่มีก้านแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยแคลเซียมโบรอนนะคะ ในคลิปที่ฝน เอ่อ on air ไปเมื่อวานเนาะ วิธีการทำหัวเชื้อแคลเซียมโบรอนนะคะ อันนั้นจำเป็นสำหรับไม้มากๆนะ เพราะว่าจะช่วยให้ก้านของบอนนะคะ แข็งและใบเนี่ยก็จะหนาแข็งแรงนะคะ จะไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อขอบใบไหม้อย่างนี้นะคะ ใบจะไม่ช้ำง่ายแล้วก็ก้านจะไม่หักนะคะ ยิ่งพวกไม้ที่เป็นบอนโคโลคาเซียนะคะ ที่ก้านเขาสูงๆใหญ่ๆเนี่ย เวลาโดนลมนะคะ หักง่ายมากๆเลย อันนั้นเราก็ควรจะฉีดปุ๋ยนะคะ แคลเซียมโบรอนให้กับเขาด้วยค่ะ อ่ะและนี่นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะดีๆในการเลือกบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ มาตั้งแม่นะคะสำหรับฝนนะเป็นเทคนิคของฝนนะคะ ที่ฝนใช้เลือกต้นบอนนะคะ อย่างนี้เอาไว้ทำลูกนะคะ ไว้ผลิตลูก นี่ด่างแบบนี้นะคะ ฝนจะเอาไว้ผลิตลูก ส่วนแบบนี้นะคะก็เป็นพวกไม้ที่มันหลุดนะคะอ่าแบบนี้จะให้ลูกไม่ค่อยดี จะให้ลูกเขียวเยอะนะคะ ส่วนแบบนี้นะคะเป็นไม้ที่โตช้าแต่ว่าให้ลูกได้แบบสเตียแบบเนี้ยทุกใบไข่ทุกใบเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือจะลายด่างจัดแล้วก็สวยมาก ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะให้ฝนนะคะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะคะ อ๋อใช้แคลเซียมโบรอนต้นจะเขียวขึ้นหรือด่างน้อยลงไหมครับ ไม่นะคะพี่ เพราะว่าแคลเซียมโบรอนนะคะ เป็นปุ๋ยธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรอง ถ้าเราฉีดแคลเซียมโบรอนนะคะ รวมกับตัวแมกนีเซียมนะคะ ถ้าเป็นไม้เขียวจะทำให้ใบเขียวขึ้น นะคะ แล้วก็เขียวแบบเขียวสดใสอะค่ะ แต่ว่าถ้าเรานะคะ ฉีดพ่นในไม้ด่างก็จะทำให้สีด่างของเขาสดแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ฝนฉีดด้วยแคลเซียมโบรอนทั้งหมดเลยนะคะ ฉีดด้วยกันหมดเลยทั้งสวนเลย ไม้ด่างไม้ไม่ด่างฝนฉีดตัวเดียวกันหมดเลยนะคะ แคลเซียมโบรอนผสมกับแมกนีเซียมนะคะ วิธีการทำหัวเชื้อแคลเซียมโบรอนนะคะ ฝนก็ มีออนไว้ให้แล้วเนาะในคลิปของเมื่อวานนะคะ ลองไปดูแล้วก็ เอ่อหัวเชื้อเนี่ยราคาประหยัดมากๆนะคะ เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อชุด หาซื้อได้นะคะใน Shopee Lazada มีขายนะคะ ฝนก็ซื้อมาจากในนั้นละค่ะ เอามาใช้ผสมเลยแล้วก็ใช้ได้แบบใช้ได้นานนะคะ ฝนนะเวลาฉีดนะฝนจะฉีดเอ่อปุ๋ยหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโบรอนสาหร่ายสกัด ปุ๋ยน้ำหมัก ฝนจะสลับให้นะคะ เพราะว่าในปุ๋ยแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเอ่อธาตุอาหารเท่าที่เท่ากันทั้งหมดนะคะ เราก็ใส่ใส่ลงไป นี่นะคะจะเป็นต้นเอ่อ Yellow Flame นะคะ อีพีด่างเหลือง ที่ฝนนะคะนำมาเลี้ยงตากแดดเช้าครึ่งวันเหมือนกันนี่ Yellow Flame เบอร์หนึ่งนะคะ ตอนแรกนะคะ ถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยภายในพื้นที่ร่ม อ่า ภายในพื้นที่ร่มจะเป็นอย่างนี้นะ เขาจะเขียวๆ แล้วพอเอามาออกแดดนะคะ นี่ฝนเริ่มมาออกแดดแล้ว พอเขาเริ่มเจอแดดก็จะเริ่มด่างนะคะ Yellow Flame นะคะ อี พี ด่างเหลืองเบอร์หนึ่งนะคะ ต้องเลี้ยงแดดนะคะ ถึงจะด่างเป็นเพิงแบบนี้เลยสวยๆ อ่ะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะ ค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ